ถ้าหากหนวดดำมานะครับคำถามทำไมถึงน่าสุ่มที่สุดนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้ผมน่าจะอัดแบบบอกไปก่อนเลยอะว่าแบบเอ้ยถ้ามันมีจริงๆให้เลือกระหว่าง3ตัวนะเช่นเราเลือกตัว A อาจจะเป็นกราฟอันนี้ชัดเจนละตัว B ตัว C เรายังไม่รู้นะครับแต่ทำไมผมบอกว่าถ้าเป็นไปได้ควรเอาหนวดดำมากที่สุดเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้สำหรับในคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบกันนะโอเคเดี๋ยวอย่างแรกเอาให้ดูก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นหนวดดำตัวเก่าซึ่งมันจะเปลี่ยนจากอันนี้เป็นเกาะหัวไข่ ชัดนะชัดนะแล้วที่เหลืออยู่เหมือนเดิมเลยครับไอ้พวกรุ่นชั่วร้ายเนี่ยผมไม่มั่นใจแต่เชื่อว่ามีอยู่แน่ๆแล้วก็กลุ่มหนวดดำเนี่ยอยู่แน่ๆโลเกียมีเหมือนเดิมเจ็ดเทพโจรสลัดถ้าจะไม่ผิดเหมือนตอนนี้มันก็เป็นด้วย ดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนแค่นี้เป็นเกาะหัวไข่แค่นั้นเลยนะ อันนี้ที่ผมเข้าใจนะแต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่าแต่น่าจะคร่าวๆประมาณนี้และถ้ามันจะไม่มีก็คือแค่เจ็ดเทพโจรสลัด ถ้าจะไม่มีนะแค่นี้เลยเว้ยส่วนที่เหลือมีเหมือนเดิมโอเคที่นี้เดี๋ยวผมจะคุยต่อว่ามันเป็นยังไงต่อนะอันนี้ให้เข้าใจเลยนะเหรียญแรกที่อยากจะได้เข้าคู่โดยปริยายเลยคือเนื่องจากใช่ครับเกาะหัวไข่อันนี้มารีนฟอร์ดใช่ skill 1มันอาจจะไม่ได้ 20% เว้ยแต่คุณดู trait เมื่ออยู่เขตสมบัติตัวเองอ่ะได้ละ13ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องสน20ครับแม่ง27แล้วไม่ต้องห่วงเลยคือ skill 1นี่คือผ่านเลยดังนั้นหนวดดำอันที่2อ่ะ trait อะไรอ่ะเราตอบไม่ได้นะแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรบางอย่างเว้ยคืออันที่2อ่ะแม้ว่ามีหรือไม่มีอ่ะเราไม่รู้อยู่แล้วถูกป่ะ แต่ลองดูนะลองดูดีๆนะสิ่งที่ผมกำลังจะชี้แจงก็คือว่าที่เราต้องการเหรียญหลังจากนี้คือ1เป็นพารามิเซีย2เป็นกัปตันฟังดีๆนะ1พารามิเซีย2กัปตันแล้วทีนี้เรามาดูว่ามีตัวละครอะไรบ้างขอชี้เลยนะบอนนี่ แล้วทีเนี้ยพอเรามาดูว่าถ้าบอนนี่เอ้ยโจมตีศัตรูชิงสมบัติย่นดีป่ะวะแต่พอมันเป็นโล่ยังไงมันก็ต้องได้ตีตัวที่ ดึงธงอยู่แล้วชัดเจนนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะได้แท็กตามนี้เลย เนื่องจากหนวดดำอ่ะเมื่อกี้ trait ที่เอาให้ดูอ่ะมันจะมีเพิ่มมาคือพารามิเซียเว้ยพอเป็นพารามิเซียมันจะมาเข้าคู่กับพารามิเซียตรงนี้ด้วย โอเคป่ะแต่กลุ่มโจรสลัดบอนนี่ไม่มีใช่ครับ skill 2มันจะอยู่แค่ 14% ยังไม่จบฟังดีๆนะแต่ trait ที่เหลือคุณได้หมดยกเว้นกลุ่มโจรสลัดบอนนี่เคลียร์ไหมบอนนี่มันจะหายไปโอเคทีนี้มีอีกนิดนึงครับ คุณลองผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆทันกันหรือเปล่านะบอนนี่วัยเด็กไอตอนที่เราเข้าเกาะหัวไข่แล้วเจอบอนนี่นั่นแหละพุ่งออกมาจากน้ำก่อนเพื่อนเลยอ่ะเนี่ยคือเหรียญอีเวนต์ครับคุณเห็น trait ป่ะ ย่น skill 2 13% ชัดเจนยัง ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วนะดังนั้นหมายความว่าหนวดดำบอนนี่ได้เลยครับอันนี้คือเหรียญที่ผมเจาะจงให้เลยนะแต่ที่เหลือเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เว้ยโดยเราอาจจะไม่เอาบอนนี่อันนี้แต่เป็นบอนนี่อีเวนต์ดังนั้นผมตอบตรงนี้ก่อนเลยถ้าหากใคร ที่จะหา ID เตรียมไว้เลยคือบอนนี่ร่างนี้นะครับซึ่งเหรียญนี้มาเมื่อน่าจะประมาณ ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้ว ยังดิปีนี้เดือน3เดือน4ช่วงน้องงูประมาณนั้นหา ID ที่มีเหรียญนี้มาดักไว้ก่อนเลยอันนี้คือขอคำแนะนำเลยเพราะว่า ทำไมอ่ะเพื่อนๆลองฟังใหม่กันดีๆนะไอ้เมื่อกี้ก่อหัวไข่สมมุติว่าเอาเป็นเหรียญหนวดดำอันเก่าเลยก็ได้เว้ยไม่ต้องเป็นอันใหม่ก็ได้นะเพื่อนๆลองดูกันดีๆนะ อันเนี้ย มันได้ครบบอนนี่เป๊ะเลยนะเว้ยแค่มันไม่ได้7เทพโจรสลัดย่น skill 2แต่บอนนี่มันย่น13อยู่แล้วไงดังนั้นมันจะเป็นเซตเหรียญที่แบบย่น skill 1 27ย่น skill 2 27และถ้าใครดึงธงอยู่เราตีจะย่น skill 1ไปอีก เฮ้ยมันดีมากนะเว้ยแต่มันจะเพิ่มเติมคือว่าถ้าหากเป็นเหรียญหนวดดำอันใหม่มันจะมีพารามิเซียเพิ่ม มันได้อะไรเพิ่มอีกก็คือว่าในส่วนของตรงนี้หลบหลีกอ่ะ 7% มันจะไม่7หนวดดำมันจะได้ในส่วนของ14ครับทันทีเลยเพราะว่า โลเกียกับพารามิเซียมันทับกัน ชัดเจนนะดังนั้นเหรียญเนี้ยจะได้ไป14เลยแล้วขีดจำกัดของการหลบหลีกอ่ะมันได้อยู่30เห็นป่ะเนี่ยย่นหลบหลีกเห็นป่ะมันได้30เราได้อยู่17ประมาณนี้เลยมันจะเป็นเซตเหรียญที่แบบย่น skill 1 skill 2เมื่ออยู่ในธง 27% แล้วก็จะมีหลบหลีกต่อมาเลยก็คือ 17% เฮ้ย เหรียญนี้ไม่เรียกดีเหรอดีชิบหายของสายโล่ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นเซตเหรียญใหม่ที่แบบคุณไม่ต้องไปสนใจว่าซัดปิวได้ย่น skill ไหมหรือนู่นนี่นั่นคือไม่ต้องแคร์ละส่วนไอ้เหรียญหลังเนี่ยเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาว่าเอ้ยจะเอาเป็นตัวละคร บอนนี่อีเวนต์ดีไหมหรือว่าจะเอาเป็นในส่วนของเหรียญตัวมันเองอันนี้แล้วแต่เลยอันนี้แล้วแต่จริงๆนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเอาวันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันย่นเลยไง 27% แน่ๆแบบไม่มีอะไรต้องลุ้นและบวกกับว่าเรายังไม่รู้นะว่าไอ้หนวดดำ2ผลน่ะ เทรดอะไร นี่ไม่รู้นะนี่ยังไม่รู้นะครับ อาจจะแบบ อยู่ธงแล้วตีแรงขึ้น 5% ก็ได้หรือลด damage 5% ก็ได้เป็นไปได้หมดเลยเนาะก็ที่เหลือเนี่ยไปลุ้นกันอีกทีแล้วกันแต่ถามว่าถ้าจะหา ID ผมเลยแจ้งไว้ก่อนไงว่า ถ้าหนวดดำมันมาที่เหลือดู trait ก่อนแล้วถ้าแบบ ผมมองว่าเหรียญนี้แม่งอาจจะได้ใช้ว่ะยกเว้นนะในกรณีที่หนวดดำอ่ะตอนที่มันมาเสือกมีเหรียญอีเวนต์ของหนวดดำด้วยถ้ามีด้วยก็หมายความว่าเป็น3เหรียญเลยก็คือหนวดดำร่างเก่าได้เลยอันนี้ได้เลยคือร่างเก่าก็ไม่ติดเพราะว่า มันย่น skill 1ไว้แล้วไง13ดังนั้นเราไม่ต้องแคร์แล้วว่าไอเนี้ยเอเคสไหมหรือไม่คือไม่ต้องแคร์ละข้ามเลยโอเคไหมก็ถือว่าคลิปนี้ผมมาบอกไว้ก่อนกันละกันถ้าใคร คือผมกลัวว่าจะสุ่มการ์ดกันหมดตรงๆเลยอ่ะแล้วก็แบบ เฮ้ยหนวดดำมันคือถ้าเราตัดเรื่อง main เรื่อง sup อะนะเรื่องเหรียญอะหนวดดำแม่งก็ยังแดกขาดอยู่ดีคือผมเลยแบบถ้าเป็นไปได้คือผมเชื่อว่าหนวดดำน่าจะมาตัวที่3แล้วปัญหาของมันเลยก็คือว่า ไอ้กราฟอะพอมันมา เราน่าจะเจอแค่ตัว B ตอนกราฟออกอะเราจะสุ่มกราฟไม่ทัน ประเด็นต่อมาคือเราจะไม่รู้เลยว่าตัว3แม่งเป็นตัวอะไรแล้วผมเชื่อว่าหนวดดำอะเป็นตัวที่3ส่วนตัวนะคาดการณ์ล้วนๆเลยนะแต่คิดว่ามันน่าจะมารอบนี้แหละ แล้วก็ตัวที่2อ่ะน่าจะมาฆ่ากราฟและตัวที่3คือหนวดดำก็มาฆ่ากราฟได้แต่กราฟก็ฆ่าหนวดดำได้ด้วยมันจะวนประมาณนี้ดังนั้นตัวที่ไม่ได้เล่นจริงๆอ่ะน่าจะเป็นตัว B ส่วนตัวเชื่อแบบนั้นนะกราฟกับหนวดดำน่าจะได้เล่นแต่ประเด็นคือแม่งข้ามระหว่างกันเราเลยไม่รู้ไงว่าตัวที่3แม่งเป็นตัวอะไรกันแน่แล้วเทรดยังไงเก่งไม่เก่งเหรียญยังไงเราเลยไม่รู้ไงเท่ากับว่าตอนนี้ สุดท้ายคือไปดูตัว B อย่างเดียวเลยคือถ้าสมมติตัว B มันฆ่ากราฟได้โอเคอย่างน้อยอ่ะเราไปสุ่ม B กับ C ก็ยังคุ้มอยู่ดีไงนั่นแหละครับที่เหลือก็ค่อยไปลุ้นแล้วกันเนาะถือว่าคลิปนี้ผมบอกเรื่องเหรียญไปแล้วนะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ อย่ามองข้าม